อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีนะครับสวัสดีนะครับ โอ้วันนี้กรุงเทพหนาวนะครับวันนี้กรุงเทพค่อนข้างหนาวนะครับผมตื่นมาเนี่ยหนาวเลยนะครับ วันนี้ฝนตกเกือบทั้งวันนะครับมาวันนี้ฝนตกเกือบทั้งวันนะฮะ สวัสดีครับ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  สวัสดีนะครับ สำหรับใครนะครับอยากสอบถามราคาแบงก์เก่าเหรียญเก่านะครับก็สอบถามเข้ามาได้นะครับที่ ไลน์แอดตรงนี้นะครับมาเป็นตัวแอดนำหน้านะครับแบงก์ไทยแล้วก็เลขเก้าสามตัวนะนะครับตรงนี้นะครับส่งรูปเข้ามานะครับเดี๋ยวผมดูให้นะครับเอ่อวันนี้ผมดูให้ไปประมาณสัก กี่คนแล้วเนี่ย ได้ประมาณ สองพัน กว่าๆแล้วนะครับตอนนี้น่าจะเหลือประมาณ สี่ห้าร้อย นะครับอ่าตอนนี้นะตอนนี้นะครับณตอนนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวผมเข้าไปดูให้นะครับอ่าเดี๋ยวผมเข้าไปดูให้นะครับหลังจาก ไลฟ์เสร็จแล้วกันนะอืมนะครับ หลังจากไลฟ์เสร็จนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับนะสวัสดีครับ อ่ะนะครับวันนี้ผม ลงเป็นรูปเหรียญบาทไปนะครับมาเป็นรูปเหรียญบาทเอ่อปีสองห้าสองห้านะครับอ่าปีสองห้าสองห้านะครับ อันนั้นเป็นพระเศียรเล็กนะครับ เหรียญการกุศลปัดเงาราคามียังครับ งงเดี๋ยวลองส่งรูปมาให้ผมดูดูหน่อยได้ไหมคุณเกียงศักดิ์ ลองส่งรูปมาให้ผมดูหน่อยได้ไหมครับเดี๋ยวผมดูให้นะครับมา ผมจำไม่ได้ว่าเหรียญการกุศลปัดเงาคือเป็นเหรียญแบบไหนนะครับ เอ่อลองส่งรูปให้ผมดูละกันเนาะนะครับลองส่งรูปให้ผมดูละกันนะครับ นะ ใครอยากสอบถามราคาแบงก์เก่าเหรียญเก่าก็สอบถามในไลน์นี้ได้เลยนะครับมาสอบถามผมในไลน์นี้ได้เลยนะครับก็เดี๋ยวผมตอบให้นะครับมาเดี๋ยวผมตอบให้นะครับเดี๋ยวผมพามาดูเหรียญก่อนนะครับมาเดี๋ยวผมจะทำคลิปไว้แล้วกันเนาะนะครับแต่ผมจะพามาดูเหรียญแล้วกันนะ หรือว่าวันนี้ผมมาเร็วเนี่ย หรือว่าวันนี้ผมมาเร็วนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับมาคุณใจถึงธรรมสวัสดีครับ อ่า มาเดี๋ยวผมกลับกล้องให้แล้วกันนะ สวัสดีครับคุณชัยสวัสดีครับ มีครับปีสองห้าสองห้าอ่าดีครับดีอ่ะ อ่ะนะครับอันนี้คือเหรียญที่ผมรับซื้อนะครับอ่าอันนี้คือเหรียญที่ผมรับซื้อนะนะครับอันนี้เป็นเหรียญหนึ่งบาทนะครับ ปีสองห้าสองห้านะครับอ่าสองห้าสองห้าแบบนี้นะครับก็ดูง่ายนะครับด้านหลังก็ไม่ได้มีอะไร ด้านหลังก็ไม่ได้มีอะไรนะนะครับ อ่าไม่ได้มีอะไรนะครับด้านหลังแบบนี้จะเป็นแบบนี้กันทุกเหรียญแหละนะครับปกตินะครับปกติอ่าวันนี้มีคนมีเยอะอ่าดีครับ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันอ่าแล้วเดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันว่าของคุณมีแบบที่ผมรับซื้อไหมนะครับอันนี้คือแบบที่ผมรับซื้อนะครับอ่าแบบนี้นะครับ ส่วนอันนี้คือเหรียญที่หลายๆคนส่งมากันวันนี้ อ่าเห็นไหมนะครับ ถ้าเกิดใครที่ไม่ค่อยสังเกตเนี่ยอาจจะไม่รู้ว่า มันไม่เหมือนกันนะครับมันไม่เหมือนกันไม่เหมือนกันยังไงนะครับ อ่ะดูเห็นไหมนะครับ ด้านบนเนี่ยจะพระเศียรเล็กกว่าเห็นไหม เนี่ย พระเศียรของเขาเนี่ยจะเล็กกว่านะครับ เนี่ยด้านด้านเนี้ยคือที่ผมรับซื้อนะ ส่วนอันเนี้ยคือเหรียญที่ผมไม่ได้รับซื้อนะครับอันนี้คือพระเศียรใหญ่ไม่ได้รับซื้อนะครับ อันนี้คือพระเศียรเล็กนะครับ คราวนี้เนี่ยเมื่อวานเนี่ยผมทำคลิปให้ดูแล้วนะครับอ่า น่าจะมีหลายคนที่ไม่ได้ดูอ่ะนะน่าจะมีหลายคนที่ไม่ได้ดูนะครับไลฟ์เมื่อวานนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้ผมมาทำให้ดูใหม่แล้วกันแน่นะครับอ่าเดี๋ยวผมมาทำให้ดูใหม่แล้วกันนะครับ ดูง่ายๆดูง่ายมากๆนะครับอ่าดูง่ายมากๆนะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับ วิธีการแยกบล็อกนะครับอ่าคือบล็อกเนี่ยเขาผลิตมาน้อยนะครับเขาถึงแพงนะครับส่วนในบล็อกเนี่ยเขาเขาผลิตมาเยอะนะครับมันก็เลยไม่แพงนะครับ เพราะนั้นผมซื้อตัวแพงนะไอตัวไม่แพงเนี่ยผมไม่ซื้อนะครับอ่านะครับ วิธีแยกบล็อกดูยังไงนะครับดูดอดูตรงดอเด็กนะ อ่าดูดูดอเด็กอันนี้จะหนาๆนะครับมาอันนี้จะหนาๆแล้วหัวเนี่ยนะครับ หัวเนี่ยมันก็จะสูงๆเห็นไหม ส่วนเหรียญละสองสามพันเนี่ยเห็นไหม ตัวหนังสือเขาจะบางนะครับ แล้วตัวหัวดอเด็กเนี่ยก็จะต่ำๆเห็นไหม ต่างกันนะครับนี่คือวิธีการแยกบล็อกนะครับ ง่ายๆนะครับตัวหนาตัวบาง หัวสูงหัวต่ำ หัวต่ำแพงหัวสูงไม่แพงนะครับอ่าดูแค่นี้นะครับง่ายๆนะครับ นะครับอ่าง่ายๆนะครับแล้วก็อีกอันนึงที่ผมชอบใช้ดูประจำนะครับ ก็คือตรงไหล่ เห็นตรงไหล่นี้ไหมอันนี้เป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับ อันนี้มันจะไม่ได้เป็นสี่เหลี่ยมหนาๆขึ้นมาเห็นไหมนะครับเหรียญเนี้ยสึกแล้วนะเหรียญนี้สึกแล้วแล้วก็ถูกล้างมานะครับ อันนี้เป็นเหรียญที่ผ่านใช้แต่ไม่ถูกล้างนะครับ เห็นไหมตรงนี้เขาจะบางๆส่วนนี้ก็จะหนาๆนะครับ เหรียญผ่านใช้ส่วนใหญ่ก็จะหนาแบบนี้นะครับอ่าส่วนใหญ่ก็จะหนาแบบนี้แต่สิ่งที่หลอกกันไม่ได้จริงๆก็คือ ตัวดอเด็กนั่นเองนะครับตัวดอเด็กนั่นเองแต่สำหรับผมเนี่ยผมเจอผมดูมานานแล้วกันอ่าผมดูมานานนะครับเหรียญรุ่นนี้ผ่านมือผมมาเป็นสิบสิบเหรียญแล้วนะครับเวลาผมดูผมผมก็ดูง่ายนะครับอ่าผมดูอ่าอันนี้พระเศียรเล็กอันนี้อันนี้คือพระเศียรใหญ่นะครับผมก็จะดูง่ายละนะครับเพราะฉะนั้นใครที่มีเหรียญอยู่ในมือนะครับ ลองกลับไปดูแล้วกันนะครับ ว่าของคุณเป็นแบบนี้หรือแบบนี้ถ้าเป็นแบบบนเนี่ยคุณได้ตังค์ แบบล่างไม่ได้ตังค์นะครับวันนี้ ร้อยละเก้าสิบที่ส่งมาให้ผมดูเนี่ยนะครับ เป็นแบบนี้ทั้งหมดเลยนะครับเป็นแบบนี้ทั้งหมดเลยอันนี้เป็นพระเศียรใหญ่นะผมไม่ซื้อพระเศียรใหญ่นะครับผมรับซื้อเป็นพระเศียรเล็กแบบนี้นะฮะ อ่านะครับดูง่ายนะครับดูง่ายๆนะครับลองขับไปดูกันละกันนะครับ อ่า คุณบ้านนา ใช่ครับใช่ครับ ที่ผมส่งในไลน์ครับดูให้ผมด้วยครับได้ครับเหรียญห้าบาทปีสองห้าสี่หกรับไหมครับรับครับผมอ่ารับนะรับรับนะครับ เมื่อวานก็เพิ่งซื้อมานะลายเหรียญอยู่นะครับหลายหลายเหรียญอยู่นะครับ อ่ะเดี๋ยวนี้เอาเหรียญอันนี้ให้ดูอีกเหรียญหนึ่งดีกว่านะครับ อันนี้เป็นเหรียญ ห้าบาทสยามิน เห็นไหมนะครับห้าบาทสยามินนะครับ ดูง่ายๆนะครับดูง่ายๆนะครับตรงนี้เขียนว่าสยามินนะครับอ่าสยามินนะครับ ด้านหลังเนี่ยนะครับ ก็เป็น ห้าธันวาสองห้าสองศูนย์แบบนี้นะครับห้าธันวาสองห้าสองศูนย์นะครับแบบนี้ ดูง่ายนะครับมีแบบนี้ผมรับซื้อนะเหรียญละพัน นะครับอ่าเหรียญห้าบาทสยามินนะครับเมื่อก่อนเนี่ยแพงนะนะครับแต่ตอนนี้ก็ตามสภาวะเศรษฐกิจแล้วกันนะนะครับมา ของออกมาเยอะนะครับ อันนี้ด้านหลังก็จะเป็นตัวพอปลนะครับพอปลจริงๆเหรียญรุ่นนี้ดูง่ายมากนะครับดูง่ายนะครับไม่ได้มีอะไรมากขอแค่ด้านหลังเนี่ยเป็นปีสองห้าสองศูนย์นะครับข้างหน้าเนี่ยเขียนสยามิน จบเลยนะครับดูง่ายนะครับดูง่ายนะครับห้าบาทแลกพันหนึ่งนะครับอันนี้หนึ่งบาทแลกสามพันนะครับ อันนี้เป็นเหรียญผิวเดิมนะครับอ่าอันนี้เป็นเหรียญผิวเดิมนะครับแต่ว่าเขา เก็บไม่ดีเพราะว่า เห็นไหมจะมีรอยบากเห็นไหมนะครับแต่ก็ยังเป็นผิวเดิมอยู่นะครับน่าจะเป็นรอยกระทบของเหรียญนะครับผิวเหรียญผิวเดิมอ่ะเราต้องจับแบบนี้นะ ส่วนผิวที่มันถูกล้างมาแล้วอันนี้จับยังไงก็ได้เพราะยังไงอันนี้ก็ผิวหายเหมือนกันนะครับแต่ถ้าผิวเดิมจับแบบนี้นะครับเหรียญผิวเดิมเนี่ยเห็นไหมเห็นแสงนะ เนี่ยมันจะเล่นแสงแบบนี้เนี่ยเนี่ยเล่นแสงแบบนี้ นะครับ เนี่ยอันนี้ผิวไม่เดิมเห็นไหม เออมันจะด้านละนะครับมันจะด้านนะครับไม่มีอะไรนะครับมันจะด้าน นะครับดูง่ายนะครับวิธีการผมดูง่ายมากนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมกลับกล้องละ มีใครถามอะไรผมไหม มีถามมีใครถามอะไรผมไหมเนี่ย สวัสดีครับสวัสดีครับน่าสวัสดีครับ เข้าไปดู inbox ให้หน่อยค่ะเดี๋ยวมีคนดูให้นะครับ <laughs> สวัสดีครับคุณบีพีสวัสดีครับ เอ่อ เหรียญห้าบาทสองสิบหกแล้วไหมครับอ่านะครับ ครับก็ ใครที่มาไม่ทันก็ลองกดย้อนดูแล้วกันนะครับอันนั้นผมก็ ดูง่ายนะครับดูค่อนข้างง่ายนะครับเหรียญหนึ่งบาทปีสองห้าสองห้านะครับถ้าเป็นแบบที่ผมรับซื้อผมตอบราคาให้ทันทีเลยนะครับไม่ต้องห่วงนะใครส่งอะไรมาเนี่ยผมดูให้ทั้งหมดนะครับดูเป็นพันๆคนเนี่ยผมก็ดูให้หมดนะครับถ้าใครมีราคาผมตอบกลับให้แน่นอนไม่มีปัญหานะครับ ก็สำหรับใครนะครับอยากสอบถามราคาแบงก์เก่าเหรียญเก่าอีกส่งรูปมาก็ใน เอ่อ ไลน์นี้นะครับผมจะตอบได้ไวหน่อยนะครับเป็นตัว at นำหน้าแบงค์ไทยแล้วก็เลขเก้าสามตัวนะอย่าลืมเติม at นะครับแบงค์ไทยแล้วก็เลขเก้าสามตัวหรือว่าจะมาในเพจนี้ก็ได้นะครับแต่เพจนี้อาจจะ delay หน่อยนะอ่ามันอาจจะ delay หน่อยเลยทำให้ผมตอบช้านะครับผมจะตอบในไลน์เนี่ยได้ไวกว่านะครับเฮ้ยๆรวยสุขภาพแข็งแรงนะครับไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้แล้วกันเนาะนะครับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับเวลาสักสองทุ่มถึงสองทุ่มครึ่งโดยประมาณนะที่ผมจะมาไลฟ์นะครับวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย